แปดนาทีต่อเวลาจุดโทษดีกว่าเนาะจานอาร์มไปลุยครับผมจาน มาแน่ครับนัดนี้นะศึกแห่งศักดิ์ศรีครับผมจานอาร์มเจอจานเอ็มครับผมมา
มาครับมาฮะ
ตอนนี้เขาทั้งคู่พร้อมแล้วที่จะฟาดฟันกันบนเวทีนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นขอเชิญผู้เข้าแข่งขันประจำ station ได้เลยค่ะ
แต่ในเป็นฝ่ายเคลียร์บอลเริ่มเล่นก่อนครับอยู่ในฝั่งซ้ายนะฮะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โค้งโค้งมาลูกนี้แล้วเนย์มาร์โค้งไม่ถึงครับ เมสซี่จับหนึ่งทีแล้วลองปั่นโค้งโค้งลูกนี้ฉลับเข้าเข้าซองปีเตอร์เช็คครับ รับไว้ได้ปีเตอร์เช็ค ยิงลูกนี้แล้วโอ้โหเสียสวบเลย สวบเลยครับ ปั่นโค้งๆของเนย์มาร์จูเนียร์หรือเปล่าดูภาพช้าอีกทีหนึ่ง นี่ครับโค้งๆครับโอ้โหแล้วโค้งสุดๆเลยครับลูกนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับพงศธรสวัสดีครับผมตอนนี้เจอจานเอ็มนำไปแล้ว หนึ่งศูนย์ ครับจากเนย์มาร์นะ โอกาสมาครับจาดอนซานโชฮาแลนด์ กาก้าลองปั่นโค้งๆแล้วปัดทิ้งมาก่อนครับจาดอนซานโช ยกมาตรงนี้ฮาแลนด์จริงอู้ตีแต้มไปแล้วโอ้โหบ้าเลย สองเซฟ กาก้าโค้งไม่ถึงวิลล่าแถวสองจริง ไปไหนครับเนี่ยโอ้โห โอ้โหยิงไปไหนวะเนี่ย โอ้ไม่เข้าครับลูกนี้ ยิงหลุดกรอบไปเองครับทางด้านของ Mutis Channel ครับ ขวาไป ไปแล้วซันโชซันโชหลุดมาซันโชเปิดโค้งๆอีกทีหนึ่ง ฮาแลนด์โขกโอ้เรียบร้อยครับโอ้โห go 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 เอาจนได้ครับฮาแลนด์ โอ้โหถึงว่าไม่เข้า โอ้นี่ฮะโขกกดลงพื้นลอดดากเข้าไปเลย ไปครับวิลล่า มาที่ชนาธิปสงกสิน ตรงขวาครับตรงกลาง ชนาธิปมาลูกนี้ฟอรันฟอรันยิงเลยครับปัดทิ้งไปก่อนปีเตอร์เช็ค เอาแล้วเอาแล้วมันเลยครับตอนนี้ ปั่นโอ้โห โดนเลยครับปั่นโค้งๆฮะ โอ้เร็วเนเมซี่ปั่นโค้งๆโอ้ย เมซี่ไปครับ จะดอซานโช กากาโคกโอ้โหชนเสาโอ้โหไม่เข้า อะไรเอาออกหลังครับ เอ้ยไม่เข้าเฉย ลุยกันต่อฮะเจออาจารย์เอ็ม Apichai นะครับนัดนี้ สวัสดีทั้งสามร้อยกว่าท่านด้วยฮะใครมาแล้วหนึ่งหัวใจหนึ่งติดตามให้หน่อยจะพันหัวใจแล้วทุกคนคนละหัวใจรัวๆมาหน่อยครับ รับได้ไปเช็คสวย ปั่นโค้งๆโอ้รับได้พีเตอร์เช็ค ยิงโอ้ปัดได้ โอ้ยโซคาเมลไปทำอะไรอ่ะ เฮ้ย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 ไม่เข้าไม่เข้า โอ้จนสามเหลี่ยม โอ้โหไม่เข้าโอ้โห โอ้โหโคตรตึง โอ้โหโคตรเดือด
โอ้โหเบียด เบียดชนะไปสองหนึ่งนะฮะโอ้โหขอบคุณจานอาร์มด้วยนะขอบคุณจานอาร์มด้วยนะฮะ โอ้ยตึงสูสีจัดเลยนะผม เกือบโดนหลายลูกเหมือนกันนะฮะ จบชนะจานอาร์มไปสองประตูต่อหนึ่งขอบคุณจานอาร์มด้วยนะขอบคุณจานอาร์มด้วยนะ เดี๋ยว